ตัวแต่ว่า หลักร้อยอาจจะพลิกกลับนิดหน่อย
ครับ
ก็มีน่าจะอยู่ไม่เกิน48กับ49นะตามดูนะ ตัวแทรกหน่อย เพราะว่าถ้าเล่นตื้นๆเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้มองเห็น
ตื้นไล่ตื้นๆเลย
เอาแบบนี้ดีกว่าไอ้หวยออกเมื่อกี้นี่037แล้วก็037แบบนี้ นี่คือตัวทะแยงคือ37ถ้าตัวรับมุกคือ86ก็น่าจะเป็น486ไปเลยอะ
หรือว่า164
นะ486ถือว่าตัวตื้นเลยนะ ถ้า34ตามเลข FC ฝันก็นี่348นี่ก็ถือว่าตื้นมากตรงนี้ ถ้ากราบนี้ ถ้าไปทางนี้ไปเบิ้ลเบิ้ลเลย
468เลย
<laughs> เลขคนดังหรือเปล่า088 988นี่อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ออก72แล้วมา37ก็พ่วงถ้าพ่วง9กับ90มีสิทธิ์90ก็มีสิทธิ์หนึ่งแบบนี้เลขเขาจะมาประมาณนี้
ครับ
ส่วนตัวผมก็งวดนี้น่าจะปล่อยไปตามละเมอก่อน แล้วก็เบอร์โทรผมก็น่าสนเบอร์โทรแล้วก็เลข FC ฝันก็อยู่ในเป้าหมดนะทุกอย่างคืออยู่ในเป้า
ครับ
จะเขียนเป็นตัวเลขผมก็ไม่กล้าเขียนเพราะว่า มันยังไงไม่รู้เหมือนถ้าเราไม่รู้จริงเราก็ไม่ค่อยอยากเขียนนะแต่เราจะพูดอธิบายให้ฟังเฉยๆก็อยู่ประมาณถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นบุญมาวาสนาส่งก็ FC ที่ไปซื้อลอตเตอรี่ได้3940ก็ตัวหน้าเป็นอะไรก็บังเอิญไป
ใช่ตัวหน้าก็อาจ
เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คือถ้า FC ผมซื้อทุกคนก็มีโอกาสลุ้น มีอยู่100 ใบนะรางวัลที่หนึ่ง
เห็นบอกว่ารถลุงมีปัญหาเนี่ย
ก็ฝันนะฝันเกี่ยวกับรถอยู่นี่ก็เลยนั่งคิดมากถ้า7มาอีกรอบเลขทะเบียนรถจะมาหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าฝันว่า รถยางรั่วทางด้านถ้ามองไปจากหน้ารถอยู่ด้านขวาเนาะ
ครับ
ตัวเลขคู่สุดท้ายที่อยู่ด้านขวาคือ70เป็นไปได้เลย7จะมาอีกรอบ กรณี7มันจะนี่
ครับ
ถ้าออกมาแบบเอียงๆเนาะ
ถ้าเอียงอ่ะ
ก็คู่นี้ เราเกรงว่าคู่นี้จะมาอาจจะเป็น7ก็ได้นะ
ครับ
ซึ่งถ้า7มา ผมก็เล็งไว้อยู่นะไอ้770นี่ ก็ FC มาฝันเกี่ยวกับรถผมบอกว่าฝันเกี่ยวกับรถผม2 วันแล้วว่าโดนชนโดนอะไรโดนชนทางท้ายทางเลข70ด้วย
อื
เป็นไปได้หรือเปล่าผมก็ฝันว่ารถยางรั่วทางด้าน70นะ
ม ครับ
ก็นี่แหละวัดกันถ้า0ลงล่าง48อาจจะมาแน่นอนเนาะ
มาลุ้นกัน
จะเป็นเซตกลุ่ม648 ไม่อยากเขียนตัวเลขให้นะ
เอองวดนี้ทำไมแปลกนะ
อยาก จริง648เป็นเลขที่ชอบอยู่แล้ว แต่ส่วนมากถ้า868เนี่ยไม่ค่อยออกชอบออก
86
86จะเป็นเลขประจำที่ผมชอบอยู่แต่ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าเล่นกับเราหรือเปล่านี่เราไม่รู้
เราจะใส่860ไปเลย
แต่ถ้าเขาย้ำศูนย์อีกคือกรณีที่เขาบอกว่า
ครับ
ตัวเก่ามา2ตัวนี่โจทย์ใหญ่นะโจทย์ใหญ่ปราบเซียนเลยนะ ถ้าเกิดเขาจะเล่นสมมติเขาเอา0กับ7มาพลิกกลับไปออกเกียรติศูนย์แล้วอะไรมาเป็นหลักร้อยไปนี่
ครับ คุณคิดว่าเขาจะดึงกี่ตัวดีงวดเนี้ย
ตามสไตล์เขาต้องดึง2
2ตัว
ดึงเหมือนเดิม2ตัวแต่ทีนี้เขาดึงซ้อนมาแล้ว
ครับ
ดึงอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่เสียหาย
ถ้าดึงอีกรอบหนึ่งอ่ะดึง7สมมติ ถ้าดึง3มันจะไปเป็น3 1มั้ยถ้าดึง3นะถ้าดึงมาตัวเดียวนะ
ครับ
น่าจะเป็น1 3 1อะไรไปประมาณอยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ถ้าเขาดึง
ครับ
0กับ7ไม่แน่รถ อีซูซูผมอ่ะดีแม็กอาจจะมา
อ่ะมันก็จะดึง2ประเด็น
ก็มันมีเลขกลุ่มไม่กี่ตัวนะถ้ามาดูตามกรอบเดิมเนี่ย เขาก็ส่งมานะถ้าเขาตบศูนย์หลักหน่วยปั๊บ
ครับ
มีโอกาสที่7จะมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าวิจารณ์ตามกรอบด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเลขละเมอเข้าก็ถือว่ารอดตัวไป ก็ถือว่าฟุกนะฟุกนะไม่ใช่แม่นฟุกเลยล่ะ
ครับ
ฟุกมากเลยถ้าเลขละเมอมา หรือเขาจะออก เนี่ยนะถ้าดูเลขกรอบ
หรือมันจะมาแนวนี่ผมชอบมากเลย
นี่ 59นะ
ครับ
59สมมติว่าเมื่อกี้ออก37 37ออก2ทาง
ครับ
เห็นไหม37ถ้าเขาออก4 49ก็ไม่น่าเกลียดนะนี่
สุกแล้วเหรอ
049 940ก็ไม่น่าเกลียดอยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็เลขที่ผมละเมอก็อยู่ข้างกรอบ
อืม
มันถือว่าอยู่ข้างกรอบอยู่ตัวเชื่อมเขา ไม่ว่าเลข50จะดังมายังไงก็นี่อยู่ข้างกรอบก็จับออกจากประเด็นนี้หมดแหละ ถ้าศูนย์มาก็น่าจะเข้าเป้าถ้าศูนย์ ไหนล่ะเขียนถึงไหมล่ะ นี่แหละมันจะไปเป็นโซนคนอีกโซนหนึ่ง ถ้าศูนย์หลุดก็น่าจะเป็น ตามตำแหน่งเกียรติแล้วเราต้องลง4เพราะปีที่แล้วออก
ครับ
661ความเป็นไปได้น่าจะเป็น4ตัวเด่นนะวันนี้เด่น4นะ
เด่นสี่
4น่าจะเด่นอยู่แล้ว
หลักไหนลุง
น่าจะประมาณหลัก10นะ
หลักสิบ
ไม่48ก็49 ก็สองตัวนี้ตัวเต็งนะ
นี่ครับ
ถ้าออก648นี่ล่างจะต้องเป็นไม่70ก็04อะไรประมาณนี้
ง่ายๆ พูดให้ฟังแล้วนะท่านผู้ชมนะ
นี่แบบนี้นะผมแต่ผมไม่อยากเขียนนะงวดนี้
ไม่เขียนแต่พูดเอามัน
เพราะตามมุมมองอ่ะน่าจะประมาณนี้ ถ้ากลุ่ม6กับ4กับ8มาเนี่ย
ครับ
ล่างจะต้องมี0ถ้าฟังดูมี0อยู่ข้างล่างปั๊บเราลุ้นข้างบนได้เลย
ได้เลย ถ้าฟังว่าศูนย์ล่าง
แต่ เพราะว่าเราเดาตามคาดเดาตามกลุ่มตัวเลขเนาะ
ครับ
ถ้า648มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยโป๊ะเชะ แล้วล่างเขาจะเปิดเผยมาตัว0มาก่อน อาจจะเป็น40 70หรืออะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วบนก็จะเข้าสเต็ปกลุ่มตัวเลข แต่ถ้าพูดส่วนเลขละเมอก็อีกอย่างเนาะเราก็ไม่พูดก็ได้เพราะว่า
ครับ แยกประเด็นครับ
คนซื้อไปเยอะแล้วจะไม่ชอบก็ผ่านก็ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นเลขกฎเกณฑ์เหนือธรรมชาติเราไม่ได้คำนวณอะไรมาเอง
ครับ
คือปล่อย ไว้เลยใครชอบก็ที่ซื้อไว้แล้วก็ซื้อไป
แต่ก็อยู่ในเป้าอยู่นะ
อยู่ในเป้าอยู่ <laughs> ทีนี้จุดประเด็นที่สองคือ เลขที่ผมฝันก็จะมี ที่ผมนั่งบนรถหัวก็มี86ก็486เนาะได้486ก็อยู่เพียงแต่กลับ
ครับ 486
เลข ก็เลขโซนนี้เพียงแต่กลับเลข9 9คือถ้ากระทงไม่มาก็กลับหัวเป็นเลข6ก็ไม่น่าเกลียด
แค่นี้นะครับ
แค่นี้นะ โซนนี้น่าสน
1
48 1จุดอันนี้จุดหนึ่ง อันนี้70ตัวหนึ่ง
ครับ เอียง เอียง รอบนี้อาจจะมีเอียง
น่าจะเอียงได้นะ
น่าจะเอียงได้
โอ้แต่ถ้าออก970ก็จบประเทศเลยเนาะ
งามมากมาก
จบประเทศก็ถือว่าอยู่ในโซนนี้อันนี้ก็ไปออกล่างจะสลับกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ไปออกล่างไปแบบนี้นะ คือมันมองยากวันนี้ผมบอกจริงๆบอกมองยาก หวยถอยหน้าเดินหลังวันนี้มันไปไม่ได้อะ
ก็เลยจะพอให้ได้ลุ้นเนาะทุกงวด
คือพอให้ได้ลุ้นเบื้องต้นเราตัดใจอะตัดใจคือซื้อน้อยเสียน้อยอะ <laughs> นะเบื้องต้นเอาแบบโดดๆไปลูกโดด
รองวดไหนมั่นใจเราก็ตามธรรมชาติ
ก็ปกติถ้าผมเป็นคนรู้ตำแหน่งรู้อะไรมั่งผมจะพูดแล้วนี่ผมพูดไม่ออก
ครับ
เหมือนอะไรหรือเราจะน็อกกันตอนเช้าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวอาจจะตอนเช้ามาลุ้นอีก
เพราะว่าลุ้นนาทีสุดท้ายเลยอะบางครั้งอาจจะแนะนำอยู่พรุ่งนี้อะ
ครับ ครับผมครับ
เข้าสองตัวนี้
ครับ
คือหลักพันกับหลักร้อยหลักหมื่นเราก็ เราเล็งไว้เลขหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ในอาจารย์แม่ก็มีเลข8ถ้าเราเอามา183เลยหรือเปล่า 1839ก็หยุดตอนนี้ถ้าเป็นดวงก็ฟุกไปเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
ขาดตัวเดียว
183เป็นไปได้ไหมแต่ปกติ1นะเป็นไปได้8ใครจะย้ำอีกหรือเปล่า นี่นะตรงนี้คือพอดีโจทย์หาย ที่มองคือหายคือเพราะว่า งวดนั้นหยุดไป3งวดเลยผมมอง ช่องตรงนี้เพราะผมมองดูแล้ว ผมเดา445นะ เดา445กับอะไรนะ459ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่หวยมาออก045เห็นไหม นิดเดียว นิดเดียวเอง ทีนี้ถ้าเขาลงไป1หลักแสนน่ะ
เด้อ
เลยมองไม่ออกอ่ะมันคือสุดหน้ากระดานคือไอ้ช่วงที่หวยหยุดไป3งวดน่ะเป็นตัวที่มอง เขาเรียกนี่ให้ดูมองเนี่ย
ทำตัวหัว
3ตัวหัวนี่ผมจะมองตรงนี้นะ งวดที่แล้วผมมอง449 459แต่หัวหวยมาออกตัวหน้า045พอดีมาสุดหน้ากระดาษเลยเห็นไหม
ใช่ครับ ครับ
จะไปไม่เป็นนะทีนี้เราว่าหลักหน่วยเมื่อกี้เข้า0แล้วต่อไปน่าจะเป็น1นะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็น1 1ถ้า1 0อะไรก็ว่าไป ถ้า1ไม่1 0ก็ปกติก็จะมีตัวรับแถวนี้พอดีงวดนี้เขาหยุดนะผมเลยเดายาก
มันหาย
มันหายก็ได้เลข1อยู่หลักแสนตัวเดียวนะ
อ่ะถ้าชอบใครส่วนในชอบในหัว
คื อตัวหัวนี่จะยากหน่อยเพราะว่า ผมไปดูหลายที่แล้วมันไม่ชัดเหมือนตรงนี้พอดี ช่วงที่เขาหายไปนะคือเป็นช่วงที่เราจะต้องอ่าน
มัน คือลุงเคยพูดว่ามันเป็นรอยต่อมันลำบาก
ถ้าไม่หายนี่ก็เราจะรู้หลักพันเราจะพอรู้เข้าๆแล้วก็ถึงเราจะมารับมุกไอ้ หลักหมื่นนะก็ถ้าหนึ่งมาปั๊บ
ครับ
นี่แหละไอ้ที่งวดออก095น่ะ นั่นละ งวดนั้นละเลยกลายว่ามันยากเหมือนกันนะนี่ ยากอยู่ตัวหัวผมรู้ตัวเดียวเลขหนึ่งอ่ะใครจะเอาอะไรใส่ไปอีกตบด้วย3ก็ได้1แล้วก็ อะไรจุดๆแล้วก็3แล้วก็ไล่ไปตามเลขละมือเอา1ไปแถมข้างหน้าตัวหนึ่ง
ใช่ ครับผม
ประมาณนั้นนะยังเป็นช่องว่างอยู่ผมมองไม่ออก
อ่า
เกือบ6ตัวนั้นนี่ให้
<laughs>
196 96 148เขาฝัน
เอา
196 148แต่48เนี่ยผมชอบอยู่แล้วล่ะ
48เนี่ยบอกแล้วแต่ว่ายังไม่เขียนอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่เขียน อาจจะเป็นพรุ่งนี้
เพราะว่าหนึ่งมันมาหลักนั่นกับหลักนี้ก็ตกใจ
อืม มาแล้วครับ อ่า